โอ้ย ว่าสิไปสักลาย เสาห้า ได้มาห้าเสาพี่น้องเอ้ย จักสิว่าแนวใด พาพี่น้องมาเบิ่งครับ รีบเบิ่ง รีบดูก่อนโดนลบนะป๊าดคาราวานเข้ามาทำงานในประเทศไทยครับพี่น้องเอ้ย
ฮะ หยุดหายใจ นี่พูดไทยชัดเจนแล้วสิ
พี่น้องต่างชาติเอาเข้ามาครับ
เขามานานยัง
เข้ามา
นานแล้วค่ะ
โอ้ยจักหน่อยเขาก็เปิดประเทศละ
เอาแล้วกลับประเทศทำไมอ่ะ
รีบดูก่อนโดนลบนะ
กลับไป ไหว้กลับไปหาแม่แล้วก็กลับมาไม่ได้ค่ะติดโควิด
ติดโควิด
ค่ะ
แล้วมีพาสปอร์ตไหม
มีค่ะหมดอายุแล้วค่ะ
เอาแล้ว หมดอายุไปแล้วแล้วนี่มาเนี่ยเสียคนหนึ่งเท่าไหร่
ร้อยอ่ะ18,000
18,000แล้วไปทำพาสปอร์ตเสียเท่าไหร่
หลายตังค่ะจำไม่ได้
ถึงหมื่นไหม
หมื่นกว่าค่ะ
ฮะ แล้วเขายังถูกต้องตามกฎหมายไหม
ยังค่ะ
ถ้าทำพาสปอร์ตเขาถูกต้องตามกฎหมายไหม
ตอนนี้อายุหมดแล้วค่ะหนูกลับไป
ไม่ใช่ถ้าเราไปทำพาสปอร์ตเสียหมื่นกว่าเหมือนกันแต่เขา เนี่ยวันที่ 1เนี่ยเขาเปิดแล้วแต่มาเข้าอย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย
ค่ะ
โอ้โห แล้วไปทำงานอะไรกันเนี่ยมากมายขนาดเนี้ย มีผู้หญิงล้วนๆเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหมันขนาดนี้เลย กูจะเอารถอะไรขึ้นกันวันเนี้ย โอ้ หมดอย่างเนี้ยใครพูดไทยได้อีกเนี่ย มีอีกไหมมีมาอีกไหม มีอีก
ยังมีคนเข้าอีกเลย
ฮะ
เขามีไหมข้างบนนู่นมีไหม
เนี่ยมีข้างบนมาอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีพูดไทยได้ใช่ไหม ไม่มีแล้วชุดนี้ นี่มาพร้อมกันหมดเลยมั้ยเนี่ยทั้งหมู่บ้านเลยยกทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ วันนี้ยกทั้งหมู่บ้านมาเลยป่ะเนี่ย แล้วมารวมกันยังไงมารวมกันยังไง นี่เป็นเพื่อนกันหมดเลยป่ะเป็นเพื่อนกันป่ะ โอ้โหตายกู เออ โอ้โหแล้วจะเอาข้าวไหนเลี้ยงวะ
ต้มมะเขือ
โอ้โห ไม่ได้กินข้าวกี่วันแล้วนะใครพูดไทยได้อีก
ทำข้าวต้มเครื่อง
ฮะ
วันไม่รู้เรื่อง3 วัน 4 วัน
3-4 วันแล้ว นี่เคยมาทำงานในไทยแล้ว เคยเข้าไทยไหม เคยมาแล้ว อยู่ที่ไหน นครปฐมโอ้ ชุดนี้พูดไทยได้หลายคนเว้ย เออรู้เรื่องหน่อย โอ้ใครมันจะมารับวะอย่างเงี้ย มันต้องเอารถบัสมารับกันแล้วมั้ง
สลับเลยครับสลับทีละคนแยกออกมาเลย ตัดเองไหมนั่นคนนี้ออกมาเลย
ตัดหัวมาเลยตัดกลางมาเลยแถวหนึ่งเลยเดินแถวมาเลย
ตัดช่วงกลางมาได้ครับ
โอ้ โอ้
141ครับ
ทีละไม้